เอาละครับใครที่มีปัญหาเรื่องราวของเส้นผมขาดหลุดร่วงนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งหนังศีรษะที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ฟังทางนี้ให้ดีๆครับคุณผู้ชมครับ ผมเองเนี่ยนะฮะเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นพิธีกรนะฮะเป็นผู้ประกาศข่าวมานานมากประมาณสัก 20-30 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเจอเรื่องราวของสารเคมีอยู่บนหนังศีรษะและเส้นผมของผมเนี่ยบ่อยมากๆอย่างเช่นไดร์เป่าผมนะฮะเจลสเปรย์แน่นอนโอ้โหโดนทุกวันทุกวันจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมฮะนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้แล้วนะฮะเรื่องราวของแชมพูสระผมที่มีสารเคมีอยู่ด้วยมันทำให้เส้นผมนั้นขาดหลุดร่วงคุณผู้ชมครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงแถวๆนี้ เนี่ยมีปัญหาไปเจอแชมพูอยู่ตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับชื่อว่า LYO คือตัวเนี้ยมันมีมา18 ปีแล้วแต่ผมใช้มาไม่ถึง18 ปีนะผมใช้มาสัก10 ปีก่อนหลังจากนั้นเนี่ยหายไปเพราะตอนนั้นมันหาซื้อยากเขาจะซื้อได้เฉพาะแค่ในร้านขายยาแต่วันนี้ผมเองเนี่ยนะฮะในฐานะที่เป็นเจ้าของเอากลับมา rebrand ใหม่3ขั้นตอนนะฮะในการลดปัญหาการหลุดร่วงของเส้นผมนะครับข้อแรกเลยนะฮะเราจำเป็นต้องใช้แชมพูที่เป็นธรรมชาติจริงๆเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับไลโอคือตัวนั้นนะฮะที่จะตอบโจทย์เราได้ตัวผมเองเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยหลุดเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยนะฮะแต่หลังจากใช้ไลโอไปแล้วผมบอกเลยว่าเห็นผลเลยฮะมันร่วงน้อยมากบางที 3-4 เส้นซึ่งโอ้โหถือว่าแทบจะไม่ร่วงอ่ะคุณผู้ชมครับเอาว่างั้นดีกว่านี่คือขั้นตอนแรกนะฮะขั้นตอนที่2นะครับนี่ฮะ นี่เป็นครีมนวดของไลโอนะครับถามว่าทำไมต้องใช้ป้องกันเส้นผมพันกันแล้วก็แห้งแตกปลายเพราะนั่นคือสาเหตุนะฮะที่ทำให้ผมนั้นหลุดร่วง 3 หลังจาก2ขั้นตอนนี้แล้วนะครับนี่ครับ โทนิกนะฮะเราก็พ่นผมขออนุญาตพ่นเลยแล้วกันนะ